สวัสดีครับญาติธรรมทุกๆท่านนะครับ ผม ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าภาพทุกๆท่านที่โอนปัจจัยมา ร่วม ทำโรงทานกล้วยทอดนะครับ วันที่ 25 ที่ วัดสองพี่น้อง จังหวัดชัยนาทนะครับ หลวงพ่อโลดนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็ได้ซื้อน้ำมันมา2ลังนะครับลังละ500แล้วก็เป็นวัตถุดิบในการทอดกล้วยนะครับ ผมจะเป็น แป้งข้าวเจ้า ถุงเล็กถุงละครึ่งกิโลนะครับ ถุงหิ้วหนึ่งก็ประมาณ9ถุงนะครับผม แล้วก็น้ำตาลทราย แดง10กิโลนะครับ นมสดอีก10กระป๋องนะครับ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับ เจ้าของร้านที่ผมไปซื้อของมานะครับเขาร่วมทำบุญมาด้วยข้าวสาร1ถุงนะครับผม ก็ยังรับบุญได้อยู่ครับยังรับบุญถึงวันที่25นะครับผม เดี๋ยวกะว่าวัน อีกสักวันสองวันนี้ก็จะไปซื้อ น้ำมันถุงมาเพิ่มอีกประมาณสักลังสองลังเนี่ยครับผม ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับผมเดี๋ยววันที่18นี่ก็ จะไปตัดกล้วยนะครับพอดีศรัทธาเจ้าภาพพี่น้องชาววังปานอกวังปาใน ได้ร่วมทำบุญ เป็นกล้วยนะครับแล้วก็เป็นมันนะครับผม แล้วก็ขอบอกบุญมายังญาติพี่น้องที่อยู่ละแวกใกล้เคียงเนาะ ผมจะเดินทางวันที่24นะครับ ส่วน ในส่วนของผมถ้าเป็นพืชผักสวนครัวของผมจะเป็นพริกมะเขือเปราะมะเขือพวงนะครับถ้าผมเก็บไปได้ผมก็จะเก็บไปไว้ที่โรงครัว เนี่ยที่วัดสองพี่น้องนะครับหากญาติ พี่น้องท่านใดที่ทำเกษตรนะครับอยากจะร่วมทำบุญโดยที่ท่านทั้งหลายไม่มีปัจจัยนะครับก็ร่วมทำบุญกับผมเป็นผักได้นะครับผมก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับผมสวัสดีครับ